ยหนูไม่เคยว่าอะไรลุงเลยหนูไม่เคยไปด่าบ้านเลยลุงแต่หมาอยู่บนถนนหนูด่าอยู่บนถนนด่าหมาซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยด่าหมา เออเดี๋ยวหนูจอดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนูด่าหมาจ้าหนูด่าหมา หมาจะกัดหนู หมาจะกัดแง้มเข้ามาในหีหนูนี่ลุงหมาจะกัดหมาจะกัดไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนูด่าหมาอยู่บนถนนหมาจะกัดหนู
หมาจะกัดมึงมึง
นะหนูไม่ด่าอะไรลุง หนูไม่ได้ด่าอะไรลุง
ทำไม มึงมายืนด่าอะไรหน้า
เอ้าก็หมาหนูหมาอยู่ตรงหน้าบ้านตรงนี้หนูจะไปด่าตรงไหนหมาตรงนู้นเหรอถามตาเทพดูเทพบอกหมาจะกัดเรากุ้งใช่หมาจะกัดหนู
แล้วมึงด่าเกินไป
เอ้าด่าหมาเกินไปยังไงหมาหมานี่หมาใครหมาลุงใช่ไหม
ใช่หมากู
อ้าว หนูไม่รู้หมาใครแต่หมาอยู่บนถนน หมาอยู่บนถนน
หมานี่เข้ามาปล่อยอยู่ตรงนี้มันก็พยายาม
ไม่รู้หนูเอาหมาจรจัดหนูก็ไม่รู้หมาใครและหนูไม่เอ่ยชื่อใครด้วยเป็นเจ้าของด้วยแต่หมาจะกัดหนูวันนั้นน่ะหมาจะกัดหนูแต่หนูให้ก๊อตจับมาส่งหนูอีกรอบหนึ่ง
มึงเกินไป
เอ้าเกินไปยังไงคือคำว่าเกินไปยังไงหมาจะกัดอยู่บนถนนหาว่าหนูด่าหมาเกินไป
มึงด่าเกินไป โอ้
มันไม่ใช่
ด่าคำสองคำรู้เรื่องไม่ใช่มึงมายืนด่า
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไม่ใช่
มีอะไร มึงมีอะไรบอกสิวัน
หมาจะกัดหนูหนูบอกว่าหมาจะกัด
แล้วมึงทำไมไม่เรียกเจ้าของ
หนูไม่รู้ใครเป็นเจ้าของเพราะหมาอยู่บนถนนหนูต้องด่าหมาบนถนน
แล้วมึงมาแหกปาก
อ้าวแล้วหมากัดหนูจะหนูทำยังไงยกมือไหว้หมาเหรอ
แล้วมึง
ฮะ
มึงมึงด่าเกิน
มันนี่บ้านอยู่นี่เลย
มึงด่าเกินไป
ไม่ใช่ หมาจะกัดอยู่บนถนนหาว่าด่าเกินไป หมาจะกัดอยู่บนถนนหากูด่าหมาเกินไปเนี่ยดูดิดูดิทำแบบนี้ได้ยังไงมากวักมือเรียกแบบเนี้ย
มึง
ใช่เหรอ
กูอยากจะคุยกับมึงหลายวันแล้วมันมาเดินด่าหน้าบ้านเนี่ยมาสามหนแล้ว
ฮะ ฮะเออหมากูกัดละทุกหนเลยอะฮะ
เมียมึงเกินไปมันมันด่าเท่าเออหมากัดแล้วว่านั่นน่ะมึงมาบอกสิ
เขาบอกถ้าหมากัดให้พี่บอกเขาตื้อต้องรอให้หมากัดก่อนเหรอหมาจะกัดหนูอะอยู่บนถนนน่ะ
คำสองคำ
วิ่งแค่มาถึงนี่อะ
ไม่ใช่ว่ามัน
บ้าไม่ใช่มึงพูดนะไม่งั้นมากวักมือเรียกกูอย่างเงี้ยถ้ากูเนี่ยเห็นไหมดูเนี่ยเห็นไหม ฮะ
หมามันไล่เขาแล้วเขามายืนด่าหน้าบ้านมันเกินไป
อ้าวหมาอยู่หน้าบ้านจะให้หมาด่าหมาตรงไหน ฮะ ด่าตรงไหนหมาน่ะมึงสมควรพูดนะสมควรพูดหมาอยู่บน
กลับบ้าน
ไม่กัด
อ้าว
กูด่าหมาหมาจะกัดกูอย่างเงี้ยนะกูผิดเหรอ ฮะหมาอยู่บนถนน
ด่าหมา
ฮะ
แต่มึงด่าเกินไป
อ้าวด่าหมาด่าเกินไปฮะ
กูก็บอกแล้วกูรับผิดชอบ
ฮะ
แล้วมันไม่ใช่ครั้งเดียว
กลับบ้าน
ไม่ใช่มาทำแบบนี้โหมากวักมือเรียกกูแบบนี้ได้ยังไงอะถือมีดมากวักมือเรียกกูยังไงหมาจะกัดกูอยู่บนถนนเนี่ยกูด่าหมากูไม่ได้ด่าคน เฮ้ย
กู เดินตัดหญ้าฟันหญ้าของกูทุกวันมึงจะมาว่า
กลับบ้าน พาเมียกลับบ้านเลย
กูพูดกูเรียกให้ให้มารู้เรื่องกูจะไปหา แม่มึงก็ไม่เจอ
แล้วสมควรไหมสมควรหมากัดกูถึงนี่กัดมาถึงนี่ถามตาแทบตาแทบจะหูกุ้งหมาจะกัดเหรอใช่หมาจะกัดอยู่บนถนนให้กูด่าหมาใคร ฮะกูไม่เคยเอ่ยชื่อใครด้วยเวลากูด่าน่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเกินมันเกิน
ฮะ